ไปค่ะ
อ่ะอนุโมทนาสาธุหลังจาก
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เป็นพิธีมันเป็นพิธีเนาะ
ครับ
พิธีอีกครั้งเป็นไงบ้างครับ
ก็
ระหว่างที่
ณช่วงเวลาที่ได้อยู่ในร่มกาเป็นไงบ้างคะ
ได้อยู่ในร่มกสาวพัสตร์
คือเรามีเวลาบวชแค่7 วันนะฮะแต่ว่าก็พยายาม ทำกิจของสงฆ์ให้ดีที่สุดครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละครับแต่ว่า
ค่ะ
เวลาว่างมันก็จะน้อยเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว
มาอุ้ยมาใส่บาตรคนไปใส่บาตรที่เต็มเลย
มาเยอะใช่ครับทั้งตอนใส่บาตรแล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็นแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจครับที่เห็นภาพที่คนมากันเต็มโบสถ์มากันเต็มวัดแล้วก็
ค่ะ
อาจจะเหนื่อยหน่อยตอนเวลาบิณฑบาต
ค่ะ
ครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจ
อืม
ครับส่วนตอนกลางคืนก็จะเป็นเวลาที่ พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสพานั่ง
สมัย
วิปัสสนาพานั่งสมาธิครับ
อุ้ยรอบ
ถ้ามีเวลาว่างก็ค่อยทำเพิ่มเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแสดงว่าการบวชครั้งนี้7 วันน้อยแต่ว่าได้อะไรกลับมาเยอะมากเลย
ครับก็พยายาม คือด้วยเวลางานของเราด้วยเนาะนี่เราก็ต้องมาโปรโมทขุนพันสามแต่ว่า
ค่ะ
เรารู้ว่าเวลาน้อยแต่ในทุกๆวันน่ะเราก็อยากทำหน้าที่ของสงฆ์ให้ดีที่สุด
อืม
นะครับ ก็เพื่อทุกๆคนด้วยเราก็ตั้งใจอยากให้แบบ ที่ทุกคนช่วยโรงพยาบาลของทั้งสองประเทศอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนึกออกไหมฮะการบวชก็น่าจะ
แต่คนก็อนุโมทนาสาธุกับพี่อ้นพี่โน่เยอะมาก
สาธุครับ ครับขอให้แบบทุกคน แข็งแรงแข็งแรงครับแล้วก็มีความรักที่ดีเงินทองที่ดีมีความสุขครับก็ดีใจครับ
ค่ะ อืม
ถูกหวยด้วย
เขาถูกหวยด้วยนะ
ผล ถูกหวยด้วยได้ไหม
<laughs>
ผลที่ได้กลับมายอดบริจาคอะไรต่างๆมันมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากเลย
มันมาก
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆจริงๆได้เท่าไหร่ผมก็ดีใจแล้วนะครับเพราะว่าเราก็พยายามช่วย ให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะช่วยได้เท่าที่เราจะทำได้นะครับ
อืม
แต่พอมันเกินเป้าไปเยอะจากตอนแรกเราอยากจะได้เตียง ICU เด็กใช่ไหมครับ1เตียงให้กับทางฝั่งนครพนมเราอยากจะได้เครื่อง
อืม ค่ะ
เอ็กซเรย์สำหรับเวลาผู้หญิง เขาตั้งครรภ์หรืออะไรเงี้ยที่ทางฝั่งลาวแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า
เป็นศูนย์
ทั้งฝั่งนครพนมได้ศูนย์หัวใจเลย
อ่า
นะครับส่วน ทางฝั่งลาวก็ได้อุปกรณ์ทุกอย่างที่เขา
ที่ต้องการ
ของมา
ต้องการครับก็ดีใจกับทุกๆคนเป็นเพราะทุกๆคนช่วยกันครับ
ค่ะ เรา
อัปเดตตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากลาสิกขาออกมาก็ไปอยู่ที่อยุธยายาวเลยครับก็คุยกันกับวงคุยกันกับผู้จัดการแล้วว่าเดือนมกราขอเป็นเดือนที่ไม่ทำอะไรเลย
ค่ะ ทำไมพี่ไปอยู่อยุธยายาวเลย
คือหนึ่งล่ะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราต้องมาโปรโมทขุนพันธ์ในเดือนกุมภาใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเริ่มกลับมาทัวร์คอนเสิร์ต
ค่ะ อืม
ไปบวชเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายฮะไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเราได้เก็บตัวซ้อมกับเพื่อนๆทีมฟุตบอล
อ๋อ ค่ะ
รวมถึงตอนเช้าเราก็ได้ฟิตเนสว่ายน้ำด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็จะได้เป็นการ
มันเหมือนถึง
ฟิต
เตรียมความพร้อมใช่ครับเตรียมความพร้อมใช่
เวลาของ เป็นถึงเวลาของตัวเองด้วยใช่ไหมคะเหมือน
ใช่แล้วที่สำคัญแบบ ผมว่าปีนี้เราโชคดีนะครับที่แบบบ้านเราอากาศเย็นนะฮะ
อ๋อ
ปกติหน้าหนาวมันมาแป๊บเดียวฮะแต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างจะมาพอสมควรแล้วเอามอไซค์ไปใช้ที่อยุธยาแล้วขี่เล่นดูเมืองตอนกลางคืนอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ ใช่
เหมือนกับได้พักผ่อนไปในตัวด้วย
แสดงว่าพี่โน่กลับไป
กับฟุตบอลกับ
เตรียมตัวกับสโมสร
ทีมไหมคะ
หรือ
ก็ไปทำหน้าที่ฟุตบอลครับเพราะว่าเราก็ตามที่สัญญากับทาง
<laughs>
ทีมไว้ว่าถ้าเราว่างถ้าเรามีเวลาเราก็อยากจะ
ค่ะ
ไปซ้อมร่วมกันกับทีมครับไปให้กำลังใจเพื่อนๆครับ
จะทำ อืม อ่า
แต่ว่ามีแมตช์ที่จะลงมีไหมคะ
ก็มีลงบ้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็ เราไม่ได้เป็นไม่ได้เก่งถึงจะไปเป็นตัวจริงหรือว่าตัวหลักได้แต่ว่าถ้าจะให้ไปเสริมหรือว่าไปให้กำลังใจเพื่อนๆในเนี้ยเรายินดีครับ
ตัวหลักอืมอืม
อืม
อันนี้จะอยู่ถึงเมื่อไหร่พี่โน่กับอยุธยา
ก็คงจะอยู่จนสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะ ตอนนี้มันผ่านมาแล้วครึ่งฤดูกาลครับเหลืออีกครึ่งฤดูกาลซึ่ง
เพราะ ค่ะ
เรายังอยู่ในหนทางที่สามารถลุ้นขึ้นชั้นได้
อ่า
ก็ ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับ
โอ้พี่ทำทุกอย่างเลยนะคะ
จบฤดูกาลนี้คือตอนไหนอะ
<laughs> พี่
ปีที่ผ่านมามากกว่าครับ
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเราใช้ร่างกายเปลืองมากครับ ทั้งหนังเรื่องขุนพันสามด้วย
อืมอืม
เรื่องที่ต้องซ้อมว่ายน้ำจนถึงวันว่ายจริงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยอยาก
เรื่องบอลอีก
ใช่ครับฟุตบอลอีกครับก็เลยคิดว่าโอเคเลยขอทีมว่าเดือนมกราเนี้ยพอบวชเสร็จแล้วขอแบบไม่ทำอะไรเลยขอแบบไปพักครับ
อืม อ๋อ แล้ว
แล้วก็คอนเสิร์ตก็
ใช่
หลัง
ด้วย
กุมภ
จากนี้
หนึ่ง
ามีนา
<laughs> เป็น
เออ
step ต่อไป
เมษา <laughs> แน่น
เออ
นะคะ
แล้วฮะครับ
แล้วพอเราได้กลับมาใช้ชีวิตตัวเองมัน
ครับ
แล้วเอากลับมาทำหน้าที่ทางโลกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมัน
ครับ มันดีนะพี่เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับปีที่ผ่านมาโหมัน
เหนื่อย
หนักๆเยอะนะฮะ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะตั้งแต่เรื่องของโมฮะ
อืม อืม จ้ะ
มาจน มาจนเนี่ยไอ้เรื่องบทขุนพันธ์สามอีกเสือดำ
จ้ะ จ้ะ
จนมาที่ต้องเตรียมร่างกายสำหรับ
มีช่วงป่วยด้วย
ว่ายน้ำอ่ะมันใช่ใช่ครับมันต้องมันป่วยด้วยแล้วมันก็ต้องฝึกไปด้วยครับ
อ่าซ้อมไปด้วยค่ะ
มันก็ทำให้เป็นปีที่หนักแต่ก็ดีครับที่ นอกจากเราพัฒนาทางด้านร่างกายอย่างเดียวแล้วอ่ะมันได้ไปพักจิตใจบ้างเพื่อเตรียมที่จะ ลุยกับงานในปีนี้ใช่ไหมครับก็ถือว่า เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีของผมครับ
อืมแล้วปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะของพี่โน่
ตอนนี้ที่คุยกับทางผู้จัดการไว้ก็คือ ตอนนี้อยากโฟกัสที่ขุนพันธ์3อย่างเดียวเลยครับหลังจากที่ แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ต
อืม
ตอนนี้ทัวร์คอนเสิร์ตมันไปจนถึง เมษาแล้ว ดังนั้นถ้าจะเรื่องของงานแสดงเนี่ยคงมาว่ากันในช่วง
ครึ่งปีหลัง
กลางปีครับว่าเราจะเล่น
อ่า
เรื่องอะไรเล่นช่องไหน
แล้วเวลาของ
มีครับมีติดต่อเข้ามา
แล้วเวลาของนิชาล่ะคะ
ใช่ครับอย่างที่บอกนะเรา เวลาเราเล่นเป็นใครเราก็อยากเป็นเขาให้ 100% น่ะ ดังนั้น ไม่อยากให้รีบรับงานที่เยอะอยากทำงานที่มันดีมากกว่า
อืม
ใช่มันรับไว้แล้วไงครับ
เออ
มันก็ต้องทัวร์กัน ให้มันครบตามที่คุยกันไว้แต่ว่าพอกลางปีก็จะได้กลับมาโฟกัสกับงานแสดงเหมือนเดิมครับ
แล้วเวลาของน้องล่ะคะนิชาเหมือนไม่มี
นิชา <laughs> เวลานิชา
เพราะว่าเหมือนว่าสเต็ป
ฮัลโหลเวลานิชาอยู่ไหน
ก็มีนะถ้ามีเวลาว่างก็จะพาเขาไปทานข้าวนะครับหรือว่าถ้านิชาว่างเขาบางทีเขาก็ไปเชียร์เราที่อยุธยาเหมือนกัน
อืม
ได้พาไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ขับชมวิวไหมคะ
มอไซค์ผมนั่งได้คนเดียว <laughs> บอกมันมีแค่คนเดียวมันไม่มีที่ซ้อนถ้าซ้อนต้องซ้อนแบบจักรยานนะ
ไว้
ไม่ได้พาเขาไปชมวิวอะไรตอนกลางคืนเหมือนที่
<laughs>
พานะผมพาทั้งนิชาทั้งคุณแม่เขาคุณแม่
เรา
ค่ะ
ผมอ่ะไปอยากชวนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
จ้ะ
ได้ไปพิพิธภัณฑ์ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาครับเขาเพิ่งเปิดเมื่อปีใหม่นี้
ที่ไหน อืม
เปิดเพื่อโชว์กรุทองครับ
โอ้
ทองคำที่ขุดเจอในอยุธยาทั้งหมดนะครับอยากให้ทุกคนได้ไปเห็นนะสวยสวยงามมากครับ
ค่ะ นี่พานิชาไปดูแล้ว
ไปดูมาแล้วครับผมไปมา5
อืม
รอบแล้ว
โอ้โห
น้องเป็นไงคะตื่นตาตื่นใจ
ครับ น้องก็ ชอบมากนะครับรวมถึง ตรง ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดครับตรงนั้นน่ะผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันมีแบบ
ก็เกิด
เป็นที่ที่พระราชินีพระพันปีหลวงนะครับ
ค่ะ
ทรงโชว์ผลงานที่ท่านเคยช่วยเหลือ ลูกชาวนาเอาไว้มีเวลาไหมฮะ
ไม่มี
นั่นแหละฮะอยากให้ทุกคนได้มี
จะเล่าให้ฟัง
อยากให้ได้ไป
โอกาสได้ไปดูใช่ครับเพราะว่ามันงดงามมากครับ
ค่ะ
จริงๆอย่างนิชาก็คือเข้าใจในเรื่องนี้มาตลอดใช่ไหมคะเพราะว่าเรียกว่าแบบทำเพื่อสังคมด้วย
ที่เราต้องใช้ เออ
ใช้ชีวิตตัวเองด้วยทัวร์คอนเสิร์ตด้วยใดๆ
เออ
ก็เคยถามเขานะครับว่านิชาเคยคิดไหมว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้
อะไร
อืมอืม
อะไรอย่างนี้ครับ เพราะเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำตอนว่าเราคบกันตอนไหนฮะหมายถึงแบบเราก็ไม่เคยพูดว่า
ไม่ได้
นี่เรา
เราคบกันเป็นแฟนกันนะ
ขอ
มาเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ได้เริ่มมาจากอย่างนั้น
เออเออ เออ จ้ะ
ครับก็มีถามเขาก็
แล้วน้องว่า
บอกก็มันได้คบมาแล้ว
<laughs> ทำไงได้
เอ๊ะมันยังไง
มันทำไงได้
ไม่หรอกครับล้อเล่นครับจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในคอย
เออ เออ ค่ะ เออ
support ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
อืม
อืม
ก็อาจจะมีบ้าง อาจจะมีบ้าง
<laughs> ตามที่ได้เห็นกัน
ครับแต่เราก็ พยายามแบบ
เออ
<laughs> พาไปทานของที่อร่อย
เออ
เออ
ครับถ้าเวลาเราน้อยเขาอาจจะเริ่มบ่นว่านี่
อื
เห็นฟุตบอลสำคัญ
อืม
เราก็แบบนี่ มาได้นะที่อยุธยา
ก็คือมีแอบตัดพ้อให้เราได้ยิน
ใช่ครับ จริงๆไม่ใช่แค่นิชานะครับคุณแม่ก็มีแบบว่าจริงๆแล้วที่ชวนแม่มาเนี่ยคือเพื่อจะแข่งบอลใช่ไหมไม่ได้อยากจะพาแม่มาเที่ยวหรอกแต่ว่าเราแบบ
อ่า <laughs>
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อ่า
ก็คือเราก็มีวิธีของเรา
ใช่ครับก็พยายามบริหารเวลาแต่ว่า นี่ก็ต้องกลับมากรุงเทพแล้วครับเพราะว่าขุนพันธ์ก็ใกล้จะฉายแล้วแล้วก็ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ต้องเดินสายโปรโมทกับเพื่อนๆนักแสดงทั้งเดือนเลยรวมถึงต้องสลับกับเล่นคอนเสิร์ตไปด้วยครับ
เราครึ่งหนึ่ง กี่วัน อีกไม่กี่วันจะครบรอบการจากไปของแตงโมแล้วค่ะพี่โน่มีโปรเจกต์หรือว่ามีอะไร
ครับ
มีอะไรยังไหมหรือว่าอยาก
จริงๆแล้วตอนที่เราได้ รักกันตอนที่เราได้อยู่ด้วยกันเราทำดีที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
ผมก็เลยไม่มีอะไรที่จะ รู้สึก ติดค้างหรือว่าเสียใจหรือเสียดายอะไรแล้วก็ ไม่รู้ว่าแล้วก็เป็นเพราะน่าจะเป็น ก่อนที่จะเกิดเรื่องกับโมนะเราก็ยังได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับตอนที่
อ๋อ
มีวันที่ได้เจอกันนะครับก็ได้คุยกันแล้วก็
ค่ะ
เขาก็ได้พูดในสิ่งที่เขา
ค้างคา
อยากจะพูดผมก็ดีใจที่เขาได้พูด
อืม
ครับผมคิดว่าเราระหว่างเรามัน ให้เก็บ เป็นความทรงจำที่ดี ดีกว่าครับดีที่สุดแล้วครับ
คนรอบตัวเขายังรู้สึกว่ามันเหมือนฝันมันไม่น่าจะเกิดยังไม่เกิดอะไรอย่างเรายังคิดแบบนั้นไหมคะความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะไร
มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับแต่ว่า ตัวเราเองอ่ะเรา ชีวิต ผม มันอยู่กับ เรื่องของการสูญเสียมาตั้งแต่เด็กเลยฮะ
อืม
เราก็เลยค่อนข้างจะเข้าใจได้อะว่าบางทีเราทำได้แค่ ควบคุมในสิ่งที่เราทำได้ดูแลตัวเอง ให้เกียรติผู้อื่นแต่ว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหนอันนี้เราไม่สามารถไปกำหนดได้แต่ผมว่ามันไม่สำคัญนะ
ค่ะ
สำหรับผมจริงๆมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะอายุแบบ อยู่ได้แบบ80-90 ปีหรอกครับมันสำคัญที่ว่าตอนเราอยู่ เราทำอะไรมากกว่าฮะเราทำอะไรให้กับ บ้านเมืองเราบ้างเราทำอะไรให้กับเพื่อนให้กับครอบครัวเราบ้างเราทำอะไรให้กับความฝันของเราเองบ้าง ถ้าอยู่ไปหลายๆปีแต่ไม่ทำอะไรเลยบางทีมัน ผมว่าสำคัญที่ตอนอยู่ฮะ ไม่ได้สำคัญที่ระยะเวลา
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ